สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มื้อนี้เฮ็ดลายนี้ให้เบิ่ง สิเป็นลายนี้ แต่ว่ายายสิเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง เฮ็ดตรงนี้ เนี่ย เฮ็ดอันนี้ สิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่ง <laughs> เพราะว่าตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ็ดทีหลัง เฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง นี่เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตัวนี้ ตัวนี้ก่อน นี่ยายสิเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง เชือกสองเส้น สองเมตร กับเส้นหนึ่งสองเมตร อีกเส้นหนึ่งก็สิประมาณสองเมตรหน่อยๆนี่สองเมตร กับประมาณสาม ห้านิ้วหกนิ้ว ให้มันลื่นกันแบบนี้ มันสิลื่นกันแบบนี้ เส้นสั้นกับเส้นยาว เส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งยาว เห็นหม่องโค้งนี่บ่นี่หม่องสุดนี่ โค้งของเส้นสั้น เส้นยาวเราก็เราก็จับหม้องนี้เลย จับ จับหม้องสุดโค้งพอดี แล้วก็ปล่อย มา จับไว้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แล้วเราก็มัด นี่ มัดเลย คันบ่ถนัดก็เอาอั่น คันผู้ใดบ่ทันถนัดนะ ก็ให้ใช้อั่นเข็มหมุดปักสองเส้นจั่งซี้ ปักไว้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ปัก ปักไว้กับหมอนกับเบาะกับหยังก็ได้น่ะ ปัก ปักให้มันเป็นลักษณะจั่งซี้ ปักไว้ แต่ยาย ยายถนัดแบบนี้แล้ว ยายก็สิมัดแบบนี้ มัดแล้วก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ ก็ดึงให้มันแน่นจักหน่อย ดึงให้มันแน่นแน่น มันก็สิเป็นจั่งซี้ มัด มัดให้มันได้แบบนี้เจ็ดอัน มันครั้งแรกเนี่ย เทื่อแรกเนี่ย เอาทับมาข้างเทิงแล้วจั่งค่อยม้วนพับ ม้วนมัด นี่มันก็สิเป็นจั่งซี้ แล้วก็รอบที่สองสอดลงไปข้างล่าง ก็สอด มันสิขึ้นมาจั่งซี้ แล้วก็ลงไปจั่งซี้ อันนี้ รอบแรกขึ้นไปจั่งซี้ รอบที่สองมาจั่งซี้ คือทับบนกับ ทับมาข้างบน แล้วก็ลอดมาข้างล่าง นี่ออกมามันก็สิเป็นจั่งซี้ มัดมามันก็สิเป็นอยู่จั่งซี้ คันเฮ็ดจั่งซี้คือกันไปเบิดเลยเนี่ย คันสิเฮ็ดไปจั่งซี้ตลอดเบิดเลยน่ะ จั่งซี้ จั่งซี้ไปตลอดเลยจั่งซี้ มันก็สิบ่เป็นเห็นบ่เนี่ย มันก็สิเป็นไปคนละทางเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ มันสิเป็นไปคนละอย่าง มันก็สิเป็นจั่งซี้เห็นบ่ มันก็สิสับไป มันก็สิเป็นจั่งซี้ไปตลอดเลยนะ มันสิบ่เป็นทรงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ มันต้องสลับ สลับกัน สลับขึ้น สลับลง มันจั่งสิได้ออกมาลักษณะจั่งซี้ สีชมพู ที่อยู่ในนี่ ตัวนี้ อันนี้ ก็สองเม็ด สองเส้น นี่เดี๋ยวยายแกะออกให้เบิ่งว่ามันมัดจั่งใด แต่คันผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปยายแล้วก็สิรู้ละว่าวิธีมัดมันเป็นจั่งใด แต่ก็สิได้มัดให้เบิ่งทุกรอบน่ะวะ <laughs> เฮ็ดลายใดลายใดก็สิได้มัดเบิ่งให้เบิ่งทุกรอบหั้นล่ะ นี่ สองเส้น สองเส้น เส้นละสองเม็ด เอามาทบครึ่ง ทบครึ่งแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ จับสองเส้นไว้ มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ ใส่นิ้วนางดันไป คล้องมา มันสิมีอยู่สองเส้นข้างล่างเห็นบ่นั่น สองเส้นอยู่ข้างล่าง เราจับสองเส้นนี้ขึ้นมา ดันไป เอานิ้วนางดันเส้นนี้ไป แล้วก็คล้องมา แล้วก็เอาเส้น เส้นล่างสุดน่ะคล้องขึ้นมามัด นี่คือรอบแรก รอบที่สอง เห็นไหม มันสิเป็นอยู่จั่งซี้ จับไว้จั่งซี้ ก็จับเส้นนี้ดึงมาเลย ก็ดันไป นี่ ดึงเส้นนี้มา ใส่นิ้ว นิ้ว นิ้วโป้งคล้องขึ้นมาแล้วก็จับ แล้วก็สอดลง มันก็สิได้ละ แล้วก็เอามา นี่ มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้เห็นบ่ จับไว้ มัดทีละเส้น มิดทีละด้าน อัน อันนี้ฝั่งขวา ฝั่งขวานี่สิ ฝั่งขวาดึง เด่น ดึงเส้นสีชมพูนี่ เส้นแรกนี่มันมีอยู่สองเส้นเห็นบ่นี่ สีชมพูมันมีอยู่สองเส้นเห็นบ่ มีอยู่สองเส้น ดึงเส้นแรกมาทางนี้เลย ดึงพาดลอดมาจั่งซี้ แต่ว่าต้องทับ ทับสีขาวไว้ แล้วก็ใส่นิ้วโป้ดันขึ้นมา มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ จับสอดลงไปเลย เห็นบ่ อันนี้ก็เอา จับสองเส้นนี้ขึ้นมา ก็ดันสีขาวไป แล้วก็เกี่ยวสีชมพูมา แล้วก็ดึงขึ้นมา มันก็สิเป็นคือเลขสี่เห็นบ่ เป็นคือเลขสี่เลย เฮ็ดให้มันเป็นคือเลขสี่ อืม มันก็สิเป็นจั่งซี้ เหลือฝั่งทางนี้มัด บัดนี้ก็เริ่มจับสองเส้นครึ่ง ดันสีขาวลงไป ดันสีขาวลงไป เกี่ยวสี สีชมพูขึ้นมา แล้วก็จับสีขาวขึ้นมา ก็ใส่นิ้วกลางนี่ดึง นิ้วกลางทางนี้ดึง นี่มันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้เห็นบ่ นี่ก็มัดเข้าไปเลย สอดเข้าไปเลย จับ สอดลงไปจับสีชมพูดึงมา ก็เกี่ยวสีขาวมาจั่งซี้ เกี่ยวมา ก็จับสีขาว จับส้นมันมาขึ้นมา บ่ มันสิเป็นคือเลขสี่น่ะ ดึง มัดไปมัดมาสิสิ มัดสองทาง มันสิเป็นคือเลขสี่เลย นี่ นี่ มัดแล้วแล้วมันก็สิ เราก็แต่ง เราก็จัดเอา มันบ่งามบ่หยังก็ได้ จัดเอาแต่งเอา นี่ เอาสีชมพูสี่เส้นนี้มัดกัน มัดคือกันนั่นล่ะกับที่ยายเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ วิธีมัดมีอยู่แค่นี้ล่ะวิธีมัด นี่มันก็สิเป็นจั่งซี้ คันสิสงสัยว่าเป็นหยังสองฝั่งนี่มัดบ่คือกัน ตอนมัดมันมัดบ่คือกัน เพราะอิหยังคือบ่เฮ็ดคือกัน เพราะว่าคันเฮ็ดคือกันแล้วหม้องนี้มันสิบ่คือกัน หม้องนี้มันสิบ่คือกัน คันมัดแบบเดียวกันเลยทั้งสองทางเลย มันสิบ่คือกัน หม้อง หม้องปมมัดมันเนี่ยมันสิบ่เป็นจั่งซี้ เดี๋ยวยายสิแกะออกให้เบิ่งใหม่เด้อ มัน มันเป็นหยังว่ามันคือสิบ่คือกัน คันเรามัดไปแบบเดียวกันเลยมันสิบ่คือกัน เดี๋ยวยายสิเอาออกให้เบิ่งใหม่ นี่ ว่ามันเป็นหยัง เดี๋ยวยายสิเอาอันใหม่เฮ็ดให้เบิ่ง ยายเฮ็ดไว้แล้ว คันเรามัดแบบเดียวกันเลยน่ะมันสิบ่ มันสิบ่ไปทางเดียวกันไง ตรงปมมัดมันมันสิบ่ไปทางเดียวกัน มันสิไป มันสิไขว้กัน มันสิบ่คือกันเนี่ย ถ้าเฮ็ดจั่งซี้คือกันเลยแม่นบ่ล่ะ เทิงสองทางน่ะมันสิบ่คือกัน เห็นบ่ มันสิบ่คือกัน มันบ่คือกันเห็นบ่นะ เบิ่งเอาว่ามันบ่คือกันหม้องใดเห็นบ่นะ มันบ่คือกัน อันเนี้ย สองเส้นคาดนี่มันก็สิเป็นสีขาวคือกัน ปมมัดสอง สองฝั่งนี่มันสิเป็นสีชมพูคือกัน แต่อันนี้เห็นบ่ สองเส้นคาดฝั่งนี้สิเป็นสีชมพู สองเส้นคาดฝั่งนี้เป็นสีขาว ปมมัดทางนี้เป็นสีชมพู ปมมัดทางนี้สิเป็นสีขาว แล้วปมมัดทางนี้มันสิอยู่ทางนี้ มันก็มาทางนี้นำกัน แต่ถ้ามันเฮ็ดคนละแบบ มันก็สิออกมาทางนี้ สีปมสีชมพูนี่มันสิออกมาฝั่งนอกเทิงสองข้างเลย แต่ข้างนี้มันสิเข้าข้างในไปทางเดียวกันหมดเลยเห็นบ่นะ มันสิบ่เป็นจั่งซี้ นี่ มันสิบ่ มันสิบ่ลงตรงแบบนี้เห็นบ่เนี่ย มันสิบ่ตรงกันแบบนี้ นี่ล่ะ นี่มันก็สิตรงกันนะเห็นบ่ มันสิตรงกันลงมาเรื่อยๆ เรามัดตรงกัน มันก็สิตรงลงมาเรื่อยๆ แต่คันจั่งซี้นะ นะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ มันก็สิบ่คือกัน นี่ล่ะ ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือกัน คือบ่มัดแบบเดียวกัน นี่ล่ะ วิธีมัดตัวนี้ นี่ล่ะ คลิปนี้ก็สิเฮ็ดแต่ตัวนี้ให้เบิ่ง ในคลิปหน้าก็จั่งเบิ่งวิธีมัดตัวนี้ นี่ก็ต่อกัน มัดต่อกันจั่งซี้เห็นบ่นี่ เราก็สิเอามามัดต่อกัน มาจับจั่งซี้ก็มัดต่อกันนี่มัน ต่อกัน สีขาวกับสีขาวนี่มามัดต่อกันเลย คันสีเดียวกันน่ะมัด มัดแบบนี้เลย บ่ต้อง บ่ต้องสลับกัน ถ้ามันเป็นสีเดียวกันน่ะมัดแบบนี้ได้เลย มันก็สิต่อกัน เนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สิ สิมัดอีก ให้มันได้ปมมาลง ตรงลงมาทางนี้ ฝั่งนี้ก็คือกัน ยายกลับด้านเห็นบ่นี่ เห็นบ่ มันบ่ถืกกันแล้ว กลับด้าน ขนาดยายเฮ็ดอยู่ประจำยายก็ยังงง ยัง ยังหลง นี่เห็นบ่ หม้องนี้ก็อย่าลืมปิดเด้อ ต้องปิดซะก่อน คันบ่ปิดมันสิเป็นขาเขย่งเดะ มัดบ่ไปบ่มาเดะ ไปบ่ได้เลยเดะ มันเขย่งน่ะ มันบ่ไปเดะ ยายเคยแล้ว โอ้ย รื้อหาว่าซั้น มันแม่นหยัง มันคือบ่ไปบ่มาซั้นดอก มันคือไปบ่ได้ซั้นดอก เบี้ยวเลงเงงอยู่ หาว่าซั้น รื้อจนว่า โอ้ย เพี้ย เราบ่มัดหม้องนี้แม่นบ่ล่ะเนี่ย มันสิต้องมัดปิดแบบนี้ เนี่ย มันต้องปิดแบบนี้ซะก่อน มันจั่งค่อยสิมาต่อกันได้ เนี่ย มันจั่งสิต่อกันได้ เนี่ย คันเราบ่ปิดเนี่ยมาต่อกันแล้วมันสิเบี้ยวน่ะ มันสิเป็นเบี้ยวไปจั่งซี้ เพราะว่าหม้องนี้เราบ่ปิด เราต้องปิดหม้องนี้ซะก่อน นั่นแหละ เพราะว่ายายต้องสร้างลายเองไง คิดลายเอง เฮ็ดลายเอง สร้างลายเอง มันก็เลยสิแบบ โดนล่ะ สั่วสิได้ออกมาแต่ละคลิป เพราะว่ามันต้องเฮ็ดลายเอง แต่รอบนี้ อั่น ยายเฮ็ดไว้ ถิ้มไว้ได้หลายลายอยู่ ก็สิมีนี่ลายนี่ลายหนึ่ง นี่อีกลายหนึ่ง เดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งทีละลายทีละลาย นี่ลายหนึ่ง นี่อีกลายหนึ่ง นี่ก็อีกลายหนึ่ง นี่ก็อีกลายหนึ่ง ลายนี้ก็ลายเดียวกัน แต่มันเป็นคนละสี ยายก็สิเอาเศษด้ายเศษเชือกน่ะมาเฮ็ด สร้างแบบสร้างลาย แล้วจั่งค่อยสิเอา อั่น พวกเชือกยาวเชือกม้วนน่ะมาเฮ็ด เดี๋ยวคลิปหน้ายายสิก็สิเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง คลิปนี้ก็เฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่ง นี่ล่ะ แล้วก็ต่อกัน ผูกต่อกันไปเรื่อยนี่ ต่อกันเพื่อให้มันเป็นรอยตะเข็บรอยต่อมันตรงกัน เราต้องเบิ่ง เนี่ย ทางนี้กับทางนี้สิผูกบ่คือกัน เดี๋ยวยายผูกทางนี้ให้เบิ่ง เบิ่งเอาเด้อว่ามันสิคือกันหรือบ่ บ่คือกันหม้องใด ยาย ยายอธิบายบ่เป็น <laughs> บอก บอกบ่ค่อยเก่งอะนะ ให้เบิ่งเอา นี่ มันก็สิตรงกันเห็นบ่ รอยตะเข็บมันสิตรงกันลงมาเรื่อยๆ นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อ คลิปหน้าค่อยพ้อกับตัวนี้ลายนี้ มันยาว มันเฮ็ดได้ อันนี้ก็คลิปหนึ่ง อันนี้ก็คลิปหนึ่ง <laughs> เพราะมันคนละลายกันเห็นบ่นี่ นี่ล่ะ ช่วยแชร์ช่วยเบิ่งแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ติดกดติดตามให้ยายแหน่เด้อ โอ๊ย จักสิฟ้าวไปไส เว้าลิ้นพันกันของน่องอยู่ ส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบาย